ไลฟ์นอกสถานที่ครับ ว่าจะขึ้นสัก 20 นาที ว้าว ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนนะครับผม ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าจะไม่ขึ้นนานครับผม ขึ้นแป๊บเดียว โอ้ นกเยอะ วันนี้ก็มาให้อาหารปลาด้วย น้องยูยี่ สวัสดีครับผม ฮะ <laughs> หัวใจผมโคตรหล่อ ว่างั้น ขอบคุณมากครับ มาให้กำลังใจขอบคุณมากน้องสาว ขอบคุณมากมาก ปลาเยอะกำลังให้อาหารปลาด้วย มีแต่ปลาตะเพียนล้วนๆเลย ถ่ายตรงพุทธมณฑลสาย 4ก็มานั่งแถวร่มไม้เนี่ย ขอบคุณมากๆ ขอบคุณกำลังใจที่แวะมา พี่สงวนหัวใจทานอะไรหรือคะ <laughs> ว้าว ก็เป็นคนใจบุญครับผม ชอบทำบุญ คนเมืองสาเกตสวัสดีนะครับ มาก 5-6 วันยังไม่ได้ขึ้นเลย เพิ่งได้ขึ้นนี่แหละ ก็หาโอกาสเหมาะๆไม่มี ว้าว ไอ้ตาตะเพียนเยอะจริงๆ <laughs> เยอะจริงๆเลย พี่ศักดิ์สวัสดี ลูกอมสวัสดี อ๋อชื่อลูกอมใช่ไหม ชื่ออะไรเนาะลืมชื่อ กระทักกันบ่อยอยู่แต่ลืมชื่อ <laughs> ส่วนมากเราก็จะ เขียนภาษาไทยไว้ท้ายหน่อยหนึ่งก็จะดีเพื่อได้อ่านคล่องๆแพ้ใจสวัสดีครับผม สวัสดีน้องยูยี่เป็นไม่เป็นไรค่ะหัวใจ น้องเข้าใจค่ะ งานเยอะใช่ใช่ ก็หาโอกาสว่างๆนี่แหละ แอปเปิล ขอบคุณมากครับ ลุงป้าขอบคุณมาก ขอบคุณที่แวะมา พี่จ๋าขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมาย แอปเปิลลุงป้าสวัสดีแพ้ใจสวัสดีลุงป้า น้องยูยี่พี่สาวเพน ลุงป้าสวัสดีแม่จ๋า ขอบคุณมากภาษาอังกฤษผมก็ลืมชื่อเนาะ <laughs> เพราะว่าส่วนมากเราจะคบแต่คนไทยซะส่วนใหญ่นะก็ถ้าเราเขียนท้ายไว้หน่อยหนึ่งชื่อนะมันก็จะอ่านง่ายแล้ว ขอบคุณมากครับแพ้ใจนาง แอปเปิลสวัสดีไม่ได้ไปเยี่ยมลุงป้า ผมก็เหมือนกัน เมื่อวันสองวันนี้ก็ย้ายของ มาจาก กรุงเทพกรีฑามาอยู่ที่บางแค เมื่อ2 วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ทักใคร ส่วนมากก็จะเข้าหลังบ้าน บ่าวสุวรรณสวัสดีอ๋อชื่อเพิ่งจำได้ว่าบ่าวสุวรรณเนาะ ขอบคุณมากมาก แพ้ใจสวัสดีแอปเปิล ขอบคุณดอกไม้จากลุงป้าจาก อ๋อหัวใจเนาะหัวใจผมโคตรหล่อเนาะ ขอบคุณมากครับ พุทธมณฑลครับผม ป้าออนลุงป้าสวัสดี ขอบคุณมากป้าออน เราก็ไม่ค่อยทำบาปเนาะ ถ้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำบาปครับผม แพ้ใจคืนนี้ ร้องเพลงอะไรคะ จากน้องยูยี่ถามเนาะ ร้องเพลงอะดีกว่าอย่าไปร้องไห้ ดารุณีสวัสดีครับผม ขอบคุณที่แวะมาขอบคุณมากมากบ่าวขอบคุณบ่าวสุวรรณด้วยครับผม ผมก็ไปเรื่อยแต่ทัก ต้องไปเขียนทั้งท้ายใหม่แล้วเนี่ย ต่อจากภาษาอังกฤษนิดนึง แล้ววงเล็บไว้ แต่ส่วนผมนี่รู้สึกว่าไม่ได้เรียนนะภาษาอังกฤษนะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม น้องน้ำตาล เคยมานี้ ค่ะอ๋อน้องน้ำตาลขอบคุณมากครับผม แท้ใจร้องเพลงอยู่ในใจเสมอนั่นแน่นั่นแน่ อยู่ในใจเสมอ หูบอ ก็อยู่ในใจก็ดีแล้วครับ ถ้าเปิดเผยออกมาบางทีมันก็จะยุ่งเหมือนกัน บางคนก็รับ บางคนก็ ฝืนใจ ปลาตะเพียนเยอะแถวนี้ โอ้โห ไม่น้อยเลย แพ้ใจนาง หลากหลายสไตล์เนาะสวัสดีพี่ ดารุณี ตรงนี้เมื่อแรกก็เคย มาไลฟ์สดอยู่ ช่วงต้นๆเนาะ ว้าวตัวนี้ยาวจังเลย ปลาชะโดด้วยเนี่ย ยาวศอกกว่าเลย ขอบคุณกำลังใจครับ พี่จ๋าขอบคุณมากๆพี่จ๋าแพ้ใจน้องยูยี่ ดารุณีลุงป้าเนาะ ป้าออน หัวใจผมโคตรหล่อขอบคุณมากครับผม เมื่อกี้ใครนะลืมชื่ออีกแล้ว ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูปลาอีก ที่หนึ่ง ตรงนู้นปลา เยอะแยะเลยตรงนู้น ตัวใหญ่ด้วยฝั่งนู้นนะ ได้11 นาทีแล้ว อีก9 นาทีก็ลงแล้วครับผม กิน อ๋อกินนะครับว่างั้นเนาะ น้องสาวล่า ขอบคุณมากครับที่แวะมา ใส่เสื้อให้หมดทุกคน เราต้องเดินไปดูฝั่งโน้น เราชอบธรรมชาติอยู่ด้วย ไปเดินไปชมกัน ว้าว ขอบคุณกำลังใจครับที่แวะมา ตอนนี้ เขาก็กำลังจะ ให้อาหารปลา เยอะ เยอะเลย นี่ตรงนี้เยอะ มีแต่ตัวใหญ่ครับตรงนี้ เหลือ7 นาทีครับผม 7 นาทีก็ลงแล้วครับผม ป้าออนพอกำกาเนาะ ขอบคุณมากครับ คนพอกำกาขอบคุณมากครับ ตรงนี้แดดอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ ลงไปหาที่ร่ม ปลาเยอะเลย กำลังให้อาหารอยู่พอดีแวะมาเขาร่มแป๊บหนึ่ง เพราะว่าอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ แสงเข้า ทักทายรวมครับ จากน้องสาวล่าเนาะ พี่จ๋าส่งสติกเกอร์ขอบคุณมากๆน้องยูยี่ พี่จ๋าเนาะ ตัวแทนของน้องยูยี่เนาะขอบคุณมากครับ ตรงนี้ก็ร่มดี ดารุณีจะลงน้ำหรือคะ พี่ชาย ลงเนี่ยให้ปลามันกินได้อยู่เพราะว่าปลามันเยอะ ปลามันเยอะ ให้อาหารปลาซะหมดเลย ระวังตกนะลูก ระวังตก แสดงว่าอิ่มแล้วตรงนี้ น้องจ๋าเหนื่อยไหมคะ <laughs> สาวเมืองสิงห์ขอบคุณมากครับ ส่วนมากจะแผ่นละคำตัวใหญ่ๆเนาะ แผ่นละคำ สวัสดีพี่จ๋าเนาะขอบคุณมากๆ ขอบคุณกำลังใจที่แวะมาขอบคุณหลายๆ ส่วนมากก็จะมีแต่ปลาตะเพียนเนาะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ชมจันทร์ขอบคุณมากครับผม อ้าว <laughs> โอเค ใส่เสื้อให้แล้วครับผม สาวออนชม นวลจันทร์ขอบคุณมากครับ น้องสาวล่าส่งหัวใจกอดกอด น้องยูยี่สาวเมืองสิงห์แท้ใจน้องทัก หมายใจจริงสวัสดีครับผม น้องสาวล่าส่งหัวใจกอดกอดมาขอบคุณมากนวลจันทร์ขอบคุณมากค่ะ โกศลขอบคุณมากครับผม อีก3 นาทีก็ลงแล้วครับผม ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมายครับผม ปลาเยอะแท้ๆเลย โกศลสวัสดีจากป้าออนนวลจันทร์น้องยูยี่ขอบคุณมากครับเหนื่อยนิดเหนื่อย ค่ะพี่จ๋า ขอบคุณกำลังใจที่แวะมาอีก2 นาทีก็ลงแล้วครับผม เอาแค่20 นาทีก็พอละ จะได้ไปเพื่อนจะได้ไปบ้านเพื่อนเนาะขอบคุณหลายๆ ขอมีแต่สิ่งดีๆครับผม ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเฮงๆปังๆกันทุกคนครับผมและขอบคุณมากๆปลาตัวใหญ่ ขึ้นยังก็ควายเลยตรงนู้นตรงกลางน้ำน่ะ สงสัยมันจะวนหา เหยื่อใหญ่ๆแบบอีตาหงวนนี่แหละมันจะฮุบออกไป <laughs> ทางโน้นน่ะ เยอะนกก็มีฝั่งโน้นนะ กำลังให้อาหาร ตรงนี้ก็ให้อาหารเสร็จ ปลาอะไรคะอ๋อปลาตะเพียนครับผม ปลาตะเพียนเยอะ ปลาตะเพียนเยอะ ตรงโน้นก็ให้อาหารนกครับผม ลูกโดมขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่แวะมา น้องสาวแพ้ใจสวัสดีลูกโดมเนาะน้องโดมอ๋อโอเค ใส่เสื้อให้หมดทุกคนแล้วครับผม ตรงนู้นนกเยอะ นกเยอะมากเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู อีกนาทีกว่าๆก็ลงแล้วครับผม ได้เหยื่อแล้วนั่งรอไอ เป็นกระจุกเลยนั่นน่ะเนาะ เบียดกันกินอาหาร สหายฝั่งทนเนาะ ใส่เสื้อเกาะ น้องลุงนภาขอบคุณมากครับผม ขอบคุณกำลังใจที่แวะมาขอบคุณมากๆ สาวเมืองสิงห์ ขอบคุณมากครับทักทายกันไปครับผม มีปลาดุกปลาดุกไม่มีครับผม ปลาดุกไม่มีมีแต่ปลาตะเพียน ดูจับกลุ่มกันเป็นก้อนเลยนะ ทำอะไรกันนะ <laughs> โอ้ยทำอะไรกันนะเนี่ย สวัสดีน้องสาวเมืองสิงห์จาก น้องลุงนภาเนาะ ส่งหัวใจพลังบวกมา ก็ข้ามใครก็ขออภัยด้วยครับผม ตามมาถูกด้วย เก่ง ตามมาถูกด้วย <laughs> ตามมาถูกนั่นแหละถูกต้องเลย ก็ ขอบคุณกำลังใจที่แวะมาทุกท่านทุกคนครับขอบคุณมากมายครับผม ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเนาะ ก็บอกมือบายบายได้เลยครับ ก็ว่าจะลงแล้วขอบคุณมากๆที่แวะมา ปลาตะเพียนซะส่วนใหญ่ตรงนี้ รวงข้าวหอม รวงข้าวหอมมาให้กำลังใจ ให้ประแจแล้วครับผม ขอบคุณมากๆ วันนี้สวัสดี วันนี้สวัสดีเนาะ ขอบคุณกำลังใจครับผม นกก็เยอะ นกก็เยอะ ปลาก็เยอะ กำลังให้อาหารเนาะ โบกมือบ๊ายบายได้เลยครับ โอ้ย ทำไมถึงเยอะขนาดนี้ ยกมือขึ้นบ๊ายบายได้เลยครับผม ขอบคุณกำลังใจทุกท่านทุกคนที่แวะมา ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนก็พอแล้วเนาะ สามอย่างนี้ ขอให้มีแต่ความสุขครับผม บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายแล้ว ขอบคุณมากครับผม